SanMinifarm สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่า พบพ้อกันเช่นเคยครับนะ วันนี้สามคอกครับ มาสามคอก พ่อเตี้ยมาก่อนหมู่ครับนะ นี่ เราลงไปทางนี้มีน้ำครับ มันของปอเขมรใส่มีน้ำ อุ้ย <laughs> ไปสุดน้ำคือเก่าครับนะ ปากนอกครับนะ ท่ากกแคนปากนอกนี่ครับ นี่กะของแม่ติ๊กกับของ SanMinifarm ครับนะ แม่ติ๊กลัดมาแล้วนะ นี่ โอ้ยครับ เป็นจังได๋ เป็นจะเลอไม่เลอ อ่ะ เก้าอี้นั่งเฮาคือเก่า อายุการใช้งานก็เริ่มแล้วครับ พุยละ ผ้าใส่ดูหลายครับเนาะ เริ่มเสียอันนี้แล้ว เอา แม่ติ๊กไล่มาแล้วครับนะ เช่นเคย นั่งถ่ายคลิปเสยคือเก่า โอ้ เอา เดี๋ยว โอ้ เมี้ยนของก่อน ตั้งท่าก่อน โอ้ กระเป๋าก็ได้ อ่ะ ยกหน้ายกหลัง ตั้งป้อมถ่ายนะครับนะ เก็บภาพบรรยากาศแม่ติ๊กถ่าย ไล่งัวคือเก่า พ่อเตี้ยลัดอยู่ป่องพุ่นครับนะ ลงงัวน้อยสองตัวไปพุ่นครับนะ นี่ก็ โอ้ ภาพมันสั่นเนาะ เพิ่นขยับหน้าขยับหลังอยู่มันสั่น ปึ๊บ เอ้า ต้องสองมือครับนะ ไม้เซลฟี่ก็บ่มี ขาตั้งกล้องก็บ่ ขี้คร้านพายครับ บ่มีหยัง อาจจะเป็นสั่นๆ แน่นะ จะเป็นภาพกระตุก ภาพสั่นเวียนหัวแหน่จักหน่อย อดเอาครับนะ เป็นบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศออริจินอลโพดครับนะ ออริจินอลอีหลี มื้อนี้ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งครับนะ พายุอะไรลืมชื่อนะครับนะ เป็นไต้ฝุ่นอีหยังเนาะ จะเข้ามาทางเวียดนามครับนะ ไปทางเหนือแล้วก็จะตีลงมา อย่างมากก็เป็นมาถึงบ้านเราก็เป็นดีเปรสชันนะครับนะ แล้วก็ประมาณวันที่ 9 ที่ 10 มื้อนี้ก็สิบ่แม่นวันที่เท่าใดล่ะ 5 6 หรือเปล่า บ่แน่ใจนะครับเนาะ โอ้ ลืมวันที่อยู่ครับเนาะ ลืมวันลืมคืนครับนะ อีกกลุ่มไล่มาอยู่พุ่นเนาะ สิโง่กลับไปพุ่นนี่บัด อึ๊บ อ่ะ บ่มาครับ สิตีครับ มันโห มันบ่มีหยังกิน มันบ่อยากมาครับ ภาพเหลืองๆ มาขึ้นมา สภาพของทวีทรัพย์นะครับ กำลังย่างขึ้นมาก่อนหมู่นะครับ ทวีทรัพย์นะ กินน้ำบ่กินมา โอ้ จ่อยคัก แต่สมโชคเฮานี่แหละครับนะ บ่ขึ้นเลย ลูกแรกมันจ่อยแฮง ลูกก็เริ่มผอมแล้วครับเนาะ กินบ่ปานใดครับ กินหญ้าก็บ่ปานใด แต่ส่วนทวีทรัพย์ก็ สภาพเพิ่นก็สดชื่นขึ้นอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลูกในท้องเป็นจั่งใด จับเบิ่งก็ว่าลูกดิ้นบ่นี่ สัมผัสบ่ได้ครับว่าดิ้นบ่ดิ้นครับเนาะ สามรอบแล้วครับนี่ เป็นจั่งใดดอกเนาะ ก็ขอให้ลูกปลอดภัยแล้วกันนะครับ แต่ตามที่เห็นเพิ่นผสมนี่ก็อยู่ราวๆ วันที่ 24 พุ้นครับเนาะ ไปละทวีทรัพย์เฮา 24 ตุลาเดือนนี้แหละครับเนาะ แต่นมเพิ่นไข่จนว่านมเพิ่นเริ่มเหี่ยวๆ จักหน่อยครับนะ หรือจั่งใด หรือคิดไปเองครับเนาะ ก็เครียดๆ แหน่อยู่คือกันครับเนาะ เพราะว่าแต่ละตัวจั่งบุญโฮมก็นี่ครับ บุญโฮมก็อุบัติเหตุคือกัน แต่ว่าทวีทรัพย์นี่บ่ฮู้สาเหตุ บุญโฮมนี่ฮู้อยู่ครับเนาะ แต่ก็แข็งแรงดีอยู่ครับบุญโฮม เอ้า ออกมาอีกแล้ว เบิ่งกันนะ เอาออกกันนะ <laughs> เรียบร้อยครับ ไป ไป ออกแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนดึงครับ ตอนดึงก็เอามือติดกล้องออกอย่างนี้ครับนะ สอดไม้ครับนะ เอามา มันแหนถืกทีละน้อยมันแซ่บตัว ซ้ำหน้าแล้ง มันแหนถืกหลายบ่แซ่บ โอ้ ได้สายใหม่บ่ ได้สายเก่า
เออ ผูกใหม่
โอ้
ดังบ่ดีดอก ตัวมันดังดีมันหาบ่เห็น บ่อยู่ในของ
มาเร็ว มาเร็ว เออ มาเร็ว มา มาเร็ว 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 มา มาเร็ว มาเร็ว เสืออยู่บ้าน คือสิแซ่บเนาะ มันมักจังซั่นครับ เหียนๆ แล้วก็น้อยๆ กัดถืกแน่บ่ถืกแน่แซ่บครับ นิสัยเพิ่น มันได้หญ้าหลายย่างหนีครับ ย่างเหยียบสองสามรอบก็หนีจ่อย เสืออยู่ฮ้องใส่ได้ก็คือเก่าครับ มันหมู่หลายเสียแล้วครับนะ เฮ้ย หมู่กินอยู่หลายตัวครับนะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่อยากมาครับ เหลือสองตัวสามตัวนี่มาแล้วครับ บ่อยู่ เอ้อ เอาดู บ่มีหยังครับ มีเครือจิงจ้อกับหญ้าเกิดน้อยๆ มันหั่น จังหวะที่เพิ่นกินน่ะ กัดกินนี่มันเป็นกอเป็นกอครับ กัดถืกคำน้อยๆครับ มันกะว่ามันแนมเห็นเขียวๆ กัด มันกะ มันอ่อนนำหนึ่ง แล้วก็ได้กินหน่อยนำ รู้สึกว่ามันแซ่บครับ มันเต็มปากเต็มคำมันบ่แซ่บปานใด คือของกินหลายครับ ของกินหลายบ่แซ่บ ของกินพอแนมเห็นน้อยๆนี่แซ่บครับ ว่าแต่คนแต่งัวครับ พอๆกัน มา เร็ว เหลือสามบ่ สี่พุ้นตัวนี้ ไปแล้วงัวไปแล้ว ย่างไปพุ้นเลยพุ้น งัวสอดพุ้นแล้ว มันสิข้ามน้ำในงัวนั่น <laughs> ให้รัดมันไว้แน่ มันสิลอยน้ำเลย นอนก็โพ่ยากอีกเด้ พ่อเตี้ยนะ มาแต่ก่อนหมู่ซั่น แล้วก็แม่ติ๊กบ่ฮู้ว่าผู้ใดก่อนนำนะ แต่ว่า SanMinifarm นี่ช้าสุด มาพร้อมกัน แม่ติ๊กก็มาพร้อมกันครับนะ ไป อ่ะ ประมาณจะบ่าย 2 แล้วครับ โดนได้มาไกลครับ เพราะว่ามันบ่มีหญ้า งัวบ่ขึ้นต่อครับนะ มีน้ำเพิ่นบ่ค่อยอยากมา ไปได้ไหม งัวกลับมายังบัด ลูกบ่ทันมาบ่ ไปแล้วนะ ลูกทางหน้าพุ้นไป คันบ่สุดกะอันตรายแหน่จักหน่อยครับ มันเผลอกลับครับ หลอย นี่ครับตัวดี คล้ายๆกันนี่ แฝด แฝดคนละฝา สีได้ครับนะ แต่ตัวกับหุ่นไม่ได้ครับนะ ความหนาไม่ได้ แต่ท้องนี่พอได้ อ่ะ ว่าเขากับส่วนสูงนี่บ่ได้กับหนัง แต่ขนาดลำตัวนี่ ความตึงด้านข้างนี่พอกันครับนะ อ่ะ อ้วนทุกตัวครับนะ ช่วงนี้ถืกหญ้าครับนะ ทั้งเกี่ยวหญ้ามาให้กิน ทั้งอาจจะมีต้มข้าวให้กินแน่ครับ มันมีห้ำมีหยังก็ได้กินตื่มกันนะครับ มันบ่ได้เลี้ยงหมู ส่วนSanMinifarmนี่ ว่ามันบ่ได้กินเลยล่ะครับ อาหารคนนี่ ปีนี้นี่หนัก หมูหลายครับ ขายออกแล้วลงใหม่ครับนะ ห้ำเลยกับข้าวก็บ่ค่อยได้สีนะเพิ่นเนาะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุนำ แล้วก็งัวท้องหลายนำ ก็เลยไปๆมาๆเลยบ่ได้กินครับ ไปมาเลยไม่ได้กินอาหารคนเลยปีนี้ กล้วยก็ห่างๆ เดี๋ยวSanMinifarmว่ามื้อแลงคือมื้อเช้าพุ้นล่ะ อาจจะกล้วยให้กินจักหน่อย ตื่มกันที่กระสายใหม่ นี่ครับ มากินจังซี่ครับ มันสูงครับนี่ มันติด มันสูงจังซี่มันกิน นี่ อยู่สูงครับ 2 เมตรขึ้นครับ มันกิน กกไม้ เครือไม้มัน ดึงกินจังซี่ครับ ตัวมันใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ลาวกินสูงได้ เอาบ่ได้ไล่กิน กินซะ กินซะ ครับ บ่ค่อยมักกินหญ้าต่ำครับ มักโค้มป่ากิน อยู่ในป่าหกอยู่ดีครับ โมเมติก เข้าป่าอีกแล้ว เข้าไปทางนี้เป็นงัวแม่ติ๊กครับนะ หมุนป่าก็มีหญ้ามีเครือครับนะ ปีหน้านี่ไม้ยูคานี่ก็จะสูงครับนะ สูงก็จะโล่งครับนะ ก็จะโล่ง หญ้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับนะ หญ้าก็จะเป็นลักษณะนี้ หญ้า แล้วก็เป็นต้นนี่หลายครับ ถ้าเกิดเพิ่นสูงขึ้นก็จะเป็นต้นดมเมืองน้อย ดมเมืองน้อยนะ ต้นสาบเสือน้อย นี่มันเอิ้นดงเมือง ดมเมืองมานะ นี่ครับ โดนจะได้โผล่มาทางนี้ครับนะ ไปแล้วSanMinifarmสุด เผลอๆอาจจะข้ามไปพุ้นเด้ครับนะ ไปโน่น แต่พอไหวครับ อาจจะ มันไปเองครับ เพิ่นเคยไป แต่ว่าให้ข้ามน้ำคือสิยากอยู่ครับ แต่ว่าสังหมูหลายบ่แน่ครับนะ ดันกันครับนะ ดันกันไปอาจจะข้ามไปได้ หลังจากฝนตกตอนปล่อยออกมานะครับนะ ตกประมาณ 11 โมงครับนะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าแล้ว ประมาณบ่าย 2 กว่านี่ 11 โมง ก็ไล่มากับฝนตกฮอดสะพาน จังหยุดครับนะ มาแล้ว สุดเลย พอเตี้ยออกนำครับ เตี้ยนำทางมา มาจากในกลางครับ เกิดบ่ ปลูกไม้เสียม พอได้ลุ้นอยู่ครับ เกิดอยู่ ถืกฝนแน่นำครับ โดนๆ มาก็กินดีอยู่ครับนะ มันแห้งนำหนึ่งแล้วก็โล่ง แล้วคอก SanMinifarm เนี่ยมักโล่งๆ แห้งๆ ครับนะ โล่งๆ แห้งๆ กินครับนะ นะครับ มักกินลักษณะนี้อยู่ โล่งๆ แห้งๆ ดินแห้ง กินดีอยู่ นี่ครับ สดอยู่ครับ แม่ทวีทรัพย์ แต่กะน้อย โชคทวีครับ น้ำตาล เพิ่นอาจจะข้ามไปโน่นพุ่นครับนะ อาจจะ เนี่ย ทวีทรัพย์เฮากะถือว่าสดอยู่ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ติ เบิ่งเอาติละครับนะ ดิ้นบ่ดิ้นเนี่ยว่าท้องนิ่ง จับเบิ่งกะบ่ อันนี้ครับนะ นุ่มครับ ก็ให้เพิ่นสำบายดี นี่ครับ บ่ไหลบ่หยังปานใด ก้นก็บ่ลุบหรอกครับเนาะ บางหันก็สิเบิ่งหลุมแฮงเพิ่นบ่สำบายปานใดเนาะ ไคแน่แล้ว ฉีดยาเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจฉีดยาครับเนาะ เอฟซีเพิ่นว่าเอาแม่ไปก่อนว่าซั่น จั่งใดก็ซ่างครับ เพิ่นบ่มีแฮง ตัดสินใจโลดว่าซั่น ให้เลือกแม่ SanMinifarm เอาทำตามนั้นนะครับเนาะ เลือกแม่เพิ่นไว้ก่อนครับเนาะ ได้บ่ได้ลูกก็ซ่าง มันทรงสิบ่คือครับ มันหลายมื้อนะครับ แล้วก็เป็นทรงเพิ่นเมื่อยล้าแฮง จัดเลยครับ ให้ยาก่อนเลย ฉีดยาดักเลย แล้วค่อยจั่งมาเบิ่งเอาว่า นี่ก็รุ่นครับ ปีนี้ ปีที่แล้วก็ยังว่าลูกเพิ่น ลูกแม่ทวีทรัพย์นี่ก็คือเก่าครับนะ ปีที่แล้วก็โดนลัมปีสกินเล่นงานไป ได้อายุ 1 เดือนพอดีครับนะ ก็บ่ได้จ่อยผลผลิต ปีนี้ก็เอาอีกละ มีอาการอีก หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเพิ่นเคยเป็นลัมปี ก็บ่จักครับ อยู่นี่คือบ่กินครับ งามเลย อู้ ย่างไปย่างมาใช้เวลาโดนแล้วตัวนี้นะครับ น้ำครับ น้ำยังขึ้นมาอีกแล้วครับนะ น้ำ <laughs> ขึ้นมาอีกคือเก่า น้ำก็ได้ แต่นี่เป็นน้ำเหนือครับ น้ำเหนือ รอบนี้เป็นน้ำเหนือครับนะ น้ำเหนือนี่สิหนักครับ น้ำเหนือนี่ส่งผลโดยตรงครับนะ น้ำเหนือจะส่งผลโดยตรงครับ พี้แล้วครับนะ ทางเลี้ยงงัวเลย น้ำเหนือขาดอีกแล้ว บ่หันกะบก พุ้น เอาใส่ ที่รถบูน้ำพุ้น ภาพครับ นี่ครับ ปล่อยเพิ่น บ่กวนเพิ่นก่อนครับนะ ปล่อยเพิ่นกินซะ เพราะว่านี่กลับมากินข้าวกินน้ำแถวนี้แล้วครับนะ ปล่อยเพิ่น ที่ไฟเก่าเฮา ที่พักพิงนะ คลิปนี้ก็พอๆ ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ